เช้านี้สงบไม่ถึงรุ่ง เมื่อเสียงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 คำรามปลุกทั้งแนวชายแดน และนี่คือปฏิบัติการทวงคืนผืนแผ่นดินไทย
ลันทุ่ง
นาทีต่อนาที สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังค่ำคืนที่กำลังเสริมของกัมพูชา ถูกโจมตีจากฝูงบินขับไล่ F-16 ของไทยอย่างหนัก รุ่งเช้าวันที่ เก้าเวลาสี่นาฬิกาห้าสิบนาที
ចុយ ដូចមេ វា អើយ
กัมพูชาตอบโต้ทันที เปิดฉากยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 มายังฝั่งไทย ตำบลกระสุนตก BM-21 ลงหนักในแผ่นดินไทย พื้นที่ ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือน ช่องปลดต่าง พระวิหาร ช่องระยี ภูมะเขือ กองทัพภาคที่ สอง ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลัง
ក៏ធ្វើខ្ញុំ សុទ្ធធី
ต่อเนื่องมาถึงชายแดนตราด เสียงลูกระเบิดท้าโถมไม่หยุด สั่นสะเทือนพื้นที่แนวรอยต่อเหมือนแผ่นดินหายใจแรง แต่ไทยเราไม่รอช้าแม้เสี้ยววินาที กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด ร่วมกับทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือ เปิดปฏิบัติการตอบโต้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่าง กำลังพลนาวิกโยธินเคลื่อนที่ด่วน พุ่งเข้าพื้นที่บ้านชำราก หนองรี จังหวัดตราด และสามารถยึดคืนบ้านเรือนสามหลังแรกได้สำเร็จ ปฏิบัติการแม่นยำ เร็วราวกับวินาทีถูกเร่งสปีด หลังจากเมื่อวานได้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงเรียบร้อยทั้งหมด ทันทีที่แสงทางทหารพุ่งขึ้นสู่ขอบฟ้า ปฏิบัติการทวงคืนผืนแผ่นดินไทยก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ อัปเดตภาคอีสาน ช่องอานม้าเดือดต่อเนื่อง จากกรณีที่กัมพูชาเปิดฉากยิงข้ามวันที่ เจ็ด ธันวาคม ต่อเนื่องเช้ามืดวันที่ แปด ธันวาคม ในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี ล่าสุดมีการอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงแล้ว สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม คน ระหว่างเคลื่อนย้ายมีประชาชนเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว หนึ่ง คน และล่าสุดวันที่ เก้า ขณะนี้ทหารกัมพูชามีการใช้โดรนโจมตีในพื้นที่แนวหน้าช่องอานม้าและช่องบกอย่างหนักหน่วงขึ้นเป็นลำดับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ หนึ่ง สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาสระแก้ว ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบ นาฬิกา สถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านตรงข้ามจังหวัดสระแก้ว ฝ่ายกัมพูชาได้เพิ่มเติมกำลังพล ยุโทโธปกรณ์และอาวุธหนักเข้าประชิดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบ นาที กองกำลังบูรพาตรวจพบว่ามีกระสุนปืนเล็กยิงมาจากฝั่งกัมพูชาเข้าพื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง ไทยจึงปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารตามกฎการใช้กำลัง เพื่อปกป้องชีวิตและอธิปไตย เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบ นาที กองกำลังไทยได้ดำเนินกลยุทธ์โจมตีที่หมายทางทหารในฝั่งตรงข้าม เพื่อยึดคืนอธิปไตยของไทยใน สาม พื้นที่ชายแดนสระแก้ว ได้แก่ บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง บ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา กองทัพสามารถทำลายที่มั่นดัดแปลงของฝ่ายกัมพูชาได้บางส่วน
ខ្លោង ដាក់ហើយបាទ
เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา หน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง สามารถยึดและควบคุมที่หมายบริเวณบ้านประจัน
ដាក់វិញ ហ៎
ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วได้เรียบร้อยแล้วนี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน
ដាក់ទៅ វិញ ដាក់
ทุกวินาทีคือความเคลื่อนไหวของอธิปไตยไทย
ដាក់
และเราจะนำมาบอกคุณก่อนใคร อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณไว้ด้านล่างด้วยนะครับ
អូបាន តដៃ វាជាតិ ត្រង់ទៀត។
ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ